เนื่องในวันอนันทมหิดล เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ด้วยสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีทรงเห็นว่าการรับเป็นพระเจ้าแผ่นดินเป็นหน้าที่ต่อบ้านเมืองเพราะเห็นแก่บ้านเมืองที่อาจไม่สงบได้ จึงทรงยินยอมให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดลพระอิสริยยศในขณะนั้นเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปดแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ แม้ขณะนั้นมีพระชนษาเพียงแปดปีและไม่มีพระประสงค์จะดำรงตำแหน่งองค์พระประมุขของประเทศ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์มีพระราชจริยวัตรอันงดงามอ่อนน้อมมีพระเมตตา โปรดที่จะช่วยเหลือผู้อื่นมีความรับผิดชอบรู้จักเหตุผล ดังที่สมเด็จพระบรมราชชนนีทรงอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ทรงเป็นที่รักและสามารถเป็นแบบอย่างให้กับพสกนิกรในทุกยุคทุกสมัยที่ได้ศึกษาพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ ในด้านแบบอย่างของความกตัญญูเมื่อประทับอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์จะมีพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าอยู่เสมอ หากเสด็จพระราชดำเนินกลับมาประเทศไทยก็จะเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทโดยทรงระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงเลี้ยงดูมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โปรดที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเช่นสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรีพระประแดงปากเกร็ดสมุทรสาครฉะเชิงเทราและบางเขนเพื่อทรงเยี่ยมพสกนิกร ทรงใช้เวลาตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงวันในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมชาวจีนและชาวอินเดียที่อาศัยอยู่บริเวณเยาวราชและสำเพ็งพาหุรัตน์ในประเทศไทย ส่งผลให้การขัดแย้งกันระหว่างชาวไทยกับชาวจีนปัญหาชาวจีนลอบทำร้ายคนไทยในเวลานั้นคลี่คลายลง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ประสบนิกรชาวไทยเมื่อเสด็จนิวัตประเทศไทยทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญอาทิ พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงลงพระปรมาภิไธยพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันสี่ร้ ร้อยแปดสิบเก้า และทรงเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร ขณะเดียวกันพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช พระอิสริยยศขณะนั้น ในฐานะพระอนุชา ได้โดยเสด็จเคียงข้างยังสถานที่ต่างๆมาตลอด ทรงผูกพันใกล้ชิดกัน จึงทรงเรียนรู้ในการเป็นพระมหากษัตริย์ที่ดีโดยไม่รู้พระองค์ในเวลาต่อมา